สวัสดีค่ะ ค่ะ คลิปนี้เราก็จะมา เก็บบลูเบอร์รี่กันนะคะ ตอนนี้มาถึงป่าแล้วนะคะ ถึงป่าบลูเบอร์รี่แล้วค่ะตอนนี้ ออกมาตั้งแต่6 โมงเช้านะคะ ตอนนี้ก็ เก็บไปได้แล้วประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ อากาศเริ่มจะร้อนแล้วค่ะตอนนี้ เราไปดูกันค่ะว่า2 ชั่วโมงได้กี่ถัง ค่ะ2 ชั่วโมง อันนี้เอาไว้กันแดดนะคะ จะปิดเลยไม่ได้เดี๋ยวมันร้อนแล้วมันทำให้บลูเบอร์รี่แฉะนะคะ2 ชั่วโมงได้1 ตะกร้าค่ะ อันนี้ที่ เอาเก็บได้นะคะ2 ชั่วโมง ได้1 ถังค่ะ นี่แหละค่ะป่าบลูเบอร์รี่ที่ฟินแลนด์ เราจะดูรอบๆป่ากันนะคะ ค่ะชุดเก็บบลูเบอร์รี่นะคะเนี่ย ก็เตรียมน้ำเตรียมข้าวมากินด้วยนะคะ เก็บเสร็จเราก็จะ ขยะไม่ทิ้งในป่านะคะ ก็จะเก็บขยะไปทิ้งที่บ้านค่ะ เพราะว่า ช่วยกันรักษาธรรมชาติเนาะ เพราะคนที่นี่เขาก็ไม่ค่อยโอเค ถ้าจะมาทิ้งขยะในป่าค่ะ แล้วตัวแอลเองก็ไม่โอเค <laughs> รู้สึกไม่ดีค่ะ แดดก็เริ่มจะไล่แล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่า เราจะ ทำคลิปและดูวิธีการเก็บบลูเบอร์รี่ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ พักอะไรนะพักก่อนมาถ่าย อะไรพักแล้วก็ถ่ายวิดีโอ ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตมาดามฟินแลนด์ <laughs> มาดามฟินแลนด์
มาดามของตัวเอง
<laughs> เกิดมาก็เพิ่งจะเคยทำค่ะ <laughs>
อะไรนะเหมือนทำนาเลยแต่อันนี้มันไม่สกปรก
แต่อันนี้ ป่ามันก็จะเย็นสบายโล่งๆมีฝรั่งด้วย2คนตรงนู้น โอเค เดี๋ยวไปตัด ต่อก่อนนะคะ
ก็จะมาเทนะคะ โอ้ยทั้งวันจะได้ไหมเนาะถังหนึ่งนี่
ถึงขั้นตอนการ
แล้วก็นุสบัต ค่ะตอนนี้เราก็มา อะไรนะทำความสะอาดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป หลังจากเก็บมาแล้ว ก็มาทำความสะอาด แล้วก็ส่งลูกค้าใช่ไหมคุณพี่
ใช่แล้วก็ทำความสะอาดเอาอะไรออกบ้างเอาลูกแดงเอาเม็ดทรงเม็ดเสียอะไรเงี้ย
เอาควนออกค่ะ
ควันค่ะ
ควน ควนภาษาอีสานเรียกควน
ควน ควนนั่นแหละควนควนก็ควนค่ะ
ภาษาไทยเรียกควนใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะเล็กๆนี่ค่ะ เอาออกนะคะเพราะว่าลูกค้าไม่ต้องการค่ะ เอาออกได้แต่ก็คงไม่หมดนะคะได้นิดหน่อย เราก็จะเลือกลูกที่มันเน่าทิ้งนะคะ แล้วก็ เอาใบแล้วก็พวก ใบไม้ที่ติดมาด้วยออกให้หมดค่ะก็จะเหลือเป็นลูก ที่มัน สมบูรณ์ที่สุดค่ะแล้วก็นำส่งลูกค้านะคะ
แล้วค่ะ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ กี่โมงแล้วคะตอนนี้
เวลาเท่าไหร่
18 เกือบ 6 โมงครึ่ง
ดูอากาศก่อนนะคะ
มาตั้งแต่ 6 โมงเช้ากลับ 6 โมงเย็น <laughs> เดี๋ยวเก็บบริษัทแล้วค่ะ <laughs> มาตั้งบริษัทไว้ทั้งวันเลยค่ะ
นอนทั้งนอนทั้งอะไรนะ
ดูครับ อันดูมือหน่อยค่ะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือนี่จะเป็นยังไงคะนี่
ถ้าไม่ใส่ถุงมือนะคะ มันก็จะเละตุ้มเป๊ะ มันจะเป็นน้ำบลูเบอร์รี่อะค่ะ
ติดไปหลายวันเลยค่ะ
ติดไป
แล้วต่อไปก็เอาไปใส่ลังนะคะ 1 ลังก็จะมี 5 กิโลนะคะ กิโลละ 10 ยู ก็เท่ากับ 50 ยูต่อ 1 ลังค่ะ นี่คือพร้อมส่งลูกค้าแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมานอนชมบรรยากาศกันนะคะ
สวยสวยสวยภาพนี้สวย
วันนี้ถ่ายท้องฟ้าให้ดูนะคะ
เดี๋ยวจะโพสเฟซก่อน
เก็บบรรยากาศสวยมากค่ะ บรรยากาศชิลๆในป่านะคะ
ทำไงนะถึงได้รูปนี้มาทำยังไงถึงได้รูปนี้มา นอนถ่ายสิคะ
ให้ทายว่านั่งหรือนอน
ฮะ
<laughs> อันนี้ไม่ได้ขี้เกียจนะคะ พักผ่อน
พักผ่อนใช่ แอลตื่นตีเท่าไหร่นะตี 5ใช่ไหม
ตี 5ค่ะ
ตี 5เป๊ะๆเลยใช่ปะ
ตี 5 ตี 5เท่าไหร่
ตื่นเหมือนไปทำงานเลยใช่ไหม
ตื่นเร็วกว่าไปทำงานอีกอะพี่กัน
พี่ตื่นตี 3
นอนพักผ่อนค่ะ นั่งไม่ไหวแล้วค่ะ นอน เป็นละกะ
No niin, nyt on päällä.
อ่ะ
ให้พี่กันนะบอกจะได้ชัดเจน
สตาร์ท บอแอลเอาเลยแอลพูดเลย
โอเค ค่ะ <laughs> ลุงอ่ะ อายลุง